สวัสดีวันอังคารจ้า
ฟ้าใสปวินสุดาพร้อมผู้จัดการส่วนตัวและทนายตั้งโต๊ะชี้แจงเรื่องจบสัญญากับกองประกวด Miss Universe Thailand เป๊กสัญชัยรับสะดุ้งคำธัญญาอวยพรวันเกิด พร้อมดีใจภรรยาถูกยกเป็นเมียหลวงยืนหนึ่ง ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับ อยู่กับอูและน้องเอมนะฮะ ถึงเวลาดูข่าวบันเทิงกันแล้ว
ถูกต้องนะคะข่าวแรกของเราวันนี้โอ้โหเผ็ดร้อนจริงๆ คือเมื่อวานเชื่อว่าหลายคนก็ตามเรื่องนี้มาเรื่องราวของ
ครับ อุ้ยไม่ได้นอนเลย
คุณฟ้าใสปวินสุดาดรูอินแล้วก็กองประกวด
<laughs> ฮะ
ที พี เอ็น นั่นเองนะคะ
อืม
ก่อนหน้านี้เราก็ได้ฟังจากพี่ปุ้ยพี่ณะไปละเรื่องราวของการยืดเวลาหรือการถ่วงเวลาการเซ็นสัญญา
ครับ เขาเรียกว่าใช้คำว่าบ่ายเบี่ยง
บ่ายเบี่ยงนั่นเองนะคะ
นะ
ครั้งนี้คุณฟ้าใสก็เลยออกมาพร้อมกับผู้จัดการนะคะ
ครับ
แล้วก็ทนายมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าจริง ๆ แล้วสัญญาเนี่ยเธอได้เซ็นไปแล้วนะคะ ในฉบับแรกในช่วงประกวด หกสิบ คน หลังจากนั้นค่ะคืนก่อนไปประกวดที่แอตแลนตาค่ะ ทาง ที พี เอ็น ได้ส่งสัญญาฉบับที่สองมา ส่งมาตอนเที่ยงคืนนะคะ ก่อนวันเดินทาง ตนจึงยังไม่ได้เซ็นเพราะว่าไม่มีเวลาอ่านสัญญาค่ะ และทาง ที พี เอ็น ก็มีการส่งสัญญามาอีกครั้ง ตอนที่เธออยู่แอตแลนตานะคะ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงข้อสัญญาในเรื่องระยะเวลาการผูกมัด และเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งนั่นเอง คุณแม่ของเธอค่ะ จึงขอเปลี่ยนสัญญา ซึ่งตนยืนยันนะว่าไม่ได้ถูกเรียกเข้าไปเซ็นพร้อมกับรองอีก สี่ คน เพราะวันนั้นตนยังทำงานปกติค่ะ จนเธอเนี่ยทวงทางเรื่องสัญญาแล้วก็มีการตกลงกันนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง และสุดท้ายมันก็ไม่ลงตัว ส่วนในวันที่ สี่ มีนาคมนะคะ จึงตัดสินใจจบสัญญากันทั้งสองฝ่ายนั่นเองส่วนตัวหลายคนบอกว่าเฮ้ยมีคนคอมเมนต์ว่าเธอเนรคุณหรือเปล่า เธอบอกงี้ไม่อยากให้มองว่าเนรคุณนะคะ เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งมาเนี่ยเธอก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างดีมาตลอด จนบางครั้งคนรอบข้างก็ทักว่าเอ๊ะฟ้าใสดูไม่สดใสเลย แล้วก็เหมือนเป็นโรคซึมเศร้า ซึ่งเมื่อวานเองตอนเธอสัมภาษณ์ก็มีเสียน้ำตาเหมือนกัน
มีน้ำตานะ
เธอก็บอกนะว่าอยากเคลียร์เรื่องนี้ให้จบ ซึ่งอันนี้สำคัญมากตนเนี่ยพร้อมจะตั้งโต๊ะแถลงพร้อมพี่ปุ้ยพี่ณะอีกครั้งเลย ถ้าหากพร้อมที่จะเปิดสัญญาทุกฉบับที่เคยส่งให้เธอค่ะ
ฟ้าใสขอยืนยันข้อเท็จจริงนะคะ ว่าทาง ที พี เอ็น สองพันสิบแปด เป็นผู้ขอเปลี่ยนสัญญาในฉบับที่สองที่แอตแลนตาและครั้งหนึ่งคือฉบับที่สามนะคะ ที่ฟ้าใสได้รับที่เมืองไทยหลังจากเสร็จสิ้นการประกวด Miss Universe เรียบร้อยแล้วค่ะ
พี่ปุ้ยพูดว่าขอหักต่างประเทศ ห้า สิบ น้องฟ้าใสอ่านเลยว่าสิ่งแล้วก็ถ้าจะเคลียร์เอเจนซี่ให้เราจะออกค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างเลยสัญญาไม่ได้เขียนแบบนั้นและไม่ได้ระบุแบบนั้นระบุว่าอะไรครับน้องฟ้าใส
ระบุว่าถ้าฟ้าใสได้ตำแหน่ง Miss Universe ค่ะ จะขอหัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกกรณี
ครั้งนี้เรานะครับน้องฟ้าใสยินดีเลยครับขอให้พี่ปุ้ยเปิดก่อนเลยครับทุกฉบับ หนึ่ง สอง สามหรือสี่ก็ได้และข้อตกลงสุดท้ายเราจะมานั่งร่วมแถลงข่าวด้วยเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจของทั้งสองฝ่าย
คือมันมีโมเมนต์ที่หลายๆคนคือทักเลยว่าฟ้าใสแบบเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า เพราะว่าฟ้าใสไม่เหมือนเดิม ฟ้าใสแบบโดยปกติจะชอบคุยขอโทษค่ะ โดยปกติฟ้าใสจะชอบคุยกับคุณพ่อ แล้วก็โดยปกติมีหลายอย่างที่ฟ้าใสชอบทำ แต่กลายเป็นว่าฟ้าใสคนนั้นหายไป ขอโทษค่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะร้องจริงๆ ก็เลย <laughs> มันเจอมาเยอะค่ะพี่ หนูประกวดมาหลายครั้งไม่เคยคิดว่าจะเจอแบบนี้มาก่อน แล้วหนูก็โชคดีที่มีคนที่อยู่ใกล้ๆ แล้วก็คอยสนับสนุน ที่ผ่านมาที่หนูเงียบอะมันไม่ได้หมายความว่าหนูไม่ได้รู้สึกนะคะพี่ มันมันเยอะจนหนูคิดมาตลอดว่าเขาเป็นคนที่พาเรามาถึงจุดนี้ เราก็ไม่อยากออกมาพูดอะไร เพื่อทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หนูก็เลยแบบเออโอเคก็ตามที่เขาอยากจะพูด แต่ว่ามันกลายเป็นว่าตอนนี้สิ่งที่เขาพูดอะมันกลับมา กระทบกับหนูโดยตรงนะคะ
อืมจริงๆ เรื่องนี้เชื่อว่าแฟนคลับก็อยากจะให้จบแบบเขาเรียกว่าทั้งคู่ได้หันหน้ามาคุยกัน ตอนนี้ก็ต้องรอแล้วกันนะคะ
ครับ
ฝั่งของพี่ปุ้ยทาง ที พี เอ็น ว่าจะมาเปิดสัญญาทุกฉบับแบบที่ พี เอส เขาได้บอกไปหรือเปล่า
คือผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านเองคงจะเคยผ่านช่วงเวลา
ค่ะ
moment ในการเซ็นสัญญา นั่งคุยไม่ว่าจะกับบริษัทหรืออะไรก็ตามแต่มันเป็นช่วงเวลาที่กดดัน
อืม ค่ะ
และเราเองก็ต้องอ่านดูว่า เอ๊ะ ข้อตกลงนี้มันแฟร์กับเราหรือเปล่า ทางบริษัทเองเขาก็จะดูว่าอ่ะใน ตัวอักษรในสัญญาเนี่ยมันแฟร์กับบริษัทหรือเปล่า
ค่ะ
ทีนี้ต่างคนต่างคิดว่าอ่ะฉันก็มีสิทธิ์ต่อรอง
ถูกต้อง
นะฮะแต่ว่าถ้ามองทางฝั่งของ ที พี เอ็น เองเขาเป็นคนที่จัดการประกวดเขาก็จะมองว่าอ่ะคุณมาเล่นในเกมของฉันอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าทางฝั่งของน้องเองเขาก็อาจจะคิดว่าน้องก็ประกวดมาหลายเวที
อืม ค่ะ
ไม่เคยเจอสัญญาในลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะเป็นการคุยกันที่แบบรู้สึกว่าไม่ลงตัวเสียที
ไม่ลงตัว
เพราะมันมีเรื่องของตัวเลขเข้ามา
อืม
เจ็ดสิบ สามสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ อะไรแบบนี้ด้วย
งั้นเดี๋ยวเราต้องรอละกัน ทางกองถ้าได้มาเคลียร์กันอีกครั้งนะคะ
ใช่ ครับ
อ่ะตอนนี้พักเรื่องดราม่าคุณฟ้าใสไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า
ครับผม
ไปดูหนึ่งครอบครัวดีกว่านะคะ ว่างานนี้มาไมคู่ปกติไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
อืม
ที่คุณเป๊กสัญชัยเนี่ยเขาจะยอมสัมภาษณ์
มีบ้างมีบ้าง มีบ้างแต่ว่าไม่บ่อย
ใช่ไหมแต่น้อยอะ
อ่า
คุณเป๊กสัญญาคุณเป๊กสัญชัยขอโทษนะคะ
ครับ
ยอมสัมภาษณ์คู่กับภรรยานะคะ นี่เลย คุณธัญญานั่นเอง นี่ต้องบอกว่าเป็นเมียหลวงทั้งในจอแล้วก็ยืนหนึ่งนะนอกจอด้วยสำหรับคุณธัญญาธัญเรศนั่นเองนะคะ
อืม ครับ
กับเรื่องราวในชีวิตจริงที่ไม่ต่างจากบทละครเลยนะคะ ที่เคยได้รับกับสามีคุณเป๊กสัญชัยนั่นเอง ล่าสุดถามถึงคลิปนี้ซะหน่อย คือคลิปนี้เป็นวันเกิดของหนุ่มเป๊กนะคะ
อืม
ก็เปิดใจถึงคลิปไวรัลที่เกิดขึ้นในงานวันเกิดคุณสามี นี่คือคำอวยพรค่ะจากคุณธัญญาอยากให้ลองฟังกันดูอ่ะอ่ะฟังหน่อย
ครับผม
เมียหลวงยืนหนึ่งโอเค
ดุ้งเหมือนกันกับคำอวยพรนะคะ แต่ก็ต้องยกให้เขาเป็นเมียหลวงยืนหนึ่งนะคะ ภาพง้อภรรยาก็เป็นภาพประวัติศาสตร์หาดูยาก ซึ่งกระแสคอมเมนต์ก็ดีเกินคาดนั่นเอง
ก็แขกมาเยอะค่ะ
อืม
ก็ตามเดิมทุกปีที่ก็จะมีศิลปินมารวมกันมาร้องเพลงที่งาน
อ่า เออปีนี้พิเศษยังไงบ้างคะพี่เป๊กคะ
เนาะ
ก็สนุกสนานดีครับ แต่ตอนปราศัยเป็นไฮไลท์ไปหน่อย
อ่า
ก็พี่ปูเขาอยากให้ธัญญาพูดอะไรหน่อย แล้วก็
เออ
ครับ ก็อย่างที่เห็น
ประโยคนี้ตอนนั้นเป็นไงคะสตันไหมคะพี่เป๊ก
ก็สะดุ้งครับสะดุ้ง แต่ก็ชินละ
เออ เออ
ครับ
ยังไงก็ต้องเป็นเมียหลวงยืนหนึ่งอะเนาะ
ต้องยืนหนึ่งนะครับ
เออ ต้องให้เขาใช่ไหมคะ
ต้องให้เขา
เออ
แล้วลับหลังไม่รู้นะ
ค่อยว่ากัน กับภรรยาเรานี่ได้เป็นแบบว่าตำนานแบบเมียหลวงยืนหนึ่งแฮชแท็กตัวนี้เขายกให้แบบพี่ธัญญาไปเลยอย่างเงี้ยพี่เป๊กเราว่าไงบ้าง
ก็ ดีใจด้วยนะ ก็จริงๆเมียหลวงก็ต้องยืนหนึ่งอยู่แล้วนะ ตามตามปกติ แต่ นะอย่าไปพูดเยอะเลย
เดี๋ยวเข้าตัว
อืม
แล้วกับหลังจากนี้นี่มันจะไม่มีตำนานอะไรเกิดขึ้นแล้วไหมคะพี่เป๊ก
เออ
ถอนหายใจ
อนาคตเราก็คาดหวังอะไรไม่ได้นะเรา
เออ
แต่ก็จะพยายามไม่ทำ
เออ
เป็นการสัมภาษณ์ที่ก็น่ารักดี
เราดูแล้วเราก็เขินๆนะสะดุ้งเหมือนกัน
เขินๆเหมือนกันค่ะ
นะครับอ่ะไปดูกันที่เรื่องราวของพี่มาช่าหน่อยดีกว่านะฮะแหมต้องบอกว่าเธอคนนี้นี่เซ็กซี่ตลอดกาลจริงๆนะฮะแล้วก็ตอนนี้นี่
ค่ะ โห เท่จัง
รู้สึกว่าเลยหลักสี่ไปไกลและออกอยุธยาไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าอายุตอนนี้ห้าสิบปีบริบูรณ์นะครับแต่ว่าสวยแล้วก็เสียอยู่นะล่าสุดนี้ขอ
ค่ะ จริง
comeback กลับมารับงานละครในรอบสองปีด้วยบอกว่าใจอ่อนเพราะบทบาทน่าสนใจก่อนหน้านี้ปฏิเสธไปหลายเรื่องเพราะไม่ตรงกับ character นั่นเองส่วนงานนี้ถูกชาวเน็ตยกให้เป็นเจ้าแม่แฟชั่นฮะหลังจากมีภาพถ่ายแบบนิตยสารรวมๆแล้วมากกว่า ห้าหมื่น ภาพนะฮะอ่ะพี่ชาจะว่ายังไงไปฟังเสียงพี่ชากันหน่อยครับ
โอ้โห
มันถ่ายจนเดี๋ยวนี้มันบางทีบางคนมาถามพี่ชาจำได้เลยไหมเล่นบางทีเดี๋ยวนี้ก็จำไม่ได้แล้วนะเพราะว่า คือพี่ชาคิดว่ามีเป็นมากกว่าห้าหมื่นแล้วอะค่ะห้าหกหมื่นภาพแล้วมั้งเพราะว่าตัวเองบางทียังแบบ ฮะนี่ฉันเหรอถ้าถามพี่ชาเนี่ยพี่ชาจะบอกว่าพี่ชาตอนนี้คิดว่ายังไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าทำมาก็หมดแล้วจริงๆเหลือแค่ว่ารักษาคุณภาพไว้ให้ได้ตลอดแล้วกัน
คำถามหนึ่งเลยพี่อู๋ถ้าสมมติเราอายุเยอะขึ้นเราจะสวยได้เท่าพี่ชาไหมไม่รู้
ครับ โอ้โหยากเขาดูแลตัวเองดีมากต้องยอมรับจริงๆนะฮะอ่ะวันนี้ครบถ้วนนะฮะสำหรับข่าวบันเทิงนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่กับ
ค่ะ
Pop News Daily วันนี้อูเอมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ